สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมอง Cryptocurrency by หนีดอยประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็เรามาดูเรื่องของตัวคริปโตกัน จะพบว่ายังไม่สามารถทะลุ สี่หมื่น ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ BTC ส่วนเหรียญอื่นๆก็เนื่องจากว่า BTC ยังคงอึมครึม ยังย่ำอยู่กับที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเจ็ดพัน ประมาณช่วงนี้นะครับ ก็ทำให้เหรียญอื่นถูกกดดันไปด้วยนะครับ จะมีก็มี Binance Coin กับ Ripple ที่ขึ้นมาโดดกว่าใครเขาเพื่อนนิดนึงนะครับนอกนั้นคือใกล้ๆของเดิมนะครับ มาดูในส่วนของตัว Fear and Greed Index นะครับ ก็เมื่อวาน สามสิบสาม นะครับ วันนี้ก็เป็น ยี่สิบหก นะครับ ก็ปรับตัวลดลงหลังจากที่ไม่สามารถยืนได้เหนือสอง อ่า สี่หมื่น นะครับ สำหรับ BTC มาดูกราฟเป็นรายตัวนะครับ ก็กราฟรายตัวเนี่ย ตัวส่วนของ BTC ไทยบาทนะครับ หลังจากที่ไม่สามารถไปทดสอบแนวต้านตรงนี้ได้คือตกลงมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีแรงซื้อกลับมาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังเนี่ยยังเจอแถวๆเนี้ยต้านตรงนี้อยู่นะครับ ก็มีความน่าสนใจว่าไอ้ต้านตรงนี้มันชนกันหลายครั้งนะครับ ก็ดูว่าจะผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านก็จะลงมาตรงแถวๆประมาณสัก หนึ่งหนึ่งห้านะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านนะครับ หรืออาจจะเนี่ยแถวๆเนี้ยที่ผมผมตีเทรนไว้เนี่ยก็คือขาเทรนลงหรือว่าขาเทรนขึ้นตรงเนี้ย ตรงจุดนี้เป็นจุดที่อาจจะไปทดสอบได้นะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่จะไปทดสอบตรงนั้นสูงนะครับ ส่วน แมค ดี เนี่ยเริ่มมีความอ่อนแรงลงแล้วนะครับ แม้ว่า เอส ไอ จะเป็นขาขึ้นอยู่ก็ตามนะครับ ประมาณทรงนี้ กลยุทธ์สำหรับผมถ้าตรงนี้มันไม่ค่อยน่าซื้อแล้วอะ ถ้าจะซื้อมาซื้อตรงแถวๆนี้ดีกว่า ประมาณสักหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อ นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะขายถ้าซื้อมาตั้งแต่ตรงนี้ ถ้าตรงนี้มันไม่สามารถทะลุผ่านได้จะตัดใจขายตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบเล่นสั้นนะครับ หรือจะไปรอลุ้นไอ้เส้นสองร้อยวันตรงนี้ก็ได้ประมาณสักหนึ่งล้านสามนะครับ ซึ่งก็อาจจะถึงอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ ต่อมา ethereum นะครับ ethereum ก็ชัดเจนเป็นสามเหลี่ยมนะครับ อ่า เป็น pattern สามเหลี่ยม ตอนนี้ก็ยังคงยื้ออยู่ยังไม่หลุดนะครับ ก็มีความน่าสนใจที่มันไม่หลุด ถ้าไม่หลุดอย่างนี้ก็พอรับได้นะ หมายถึงว่าพอรับไม้เล็กๆได้นะครับ เพื่อเอาไปลุ้น แต่ว่าอย่างที่บอกคือโมเมนตัมเนี้ยมันมันไม่ดีเลยครับ คือถ้าจะรับก็คือเวลามันเลือกทางนะ ผมบอกก่อน ถ้ามันลงเนี่ยมันก็จะลงแรง แต่กลับกันถ้าตรงนี้มันทะลุขึ้นเนี่ย มันก็จะทะลุขึ้นแรงเหมือนกัน เพราะงั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเราอะคิดว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง ถ้าเรารู้สึกว่ามันจะลงเราก็รอดูก่อน ยังไม่ต้องซื้อ ไปรอดูว่าเออมันลงเนี่ยมันลงมาถึงเส้นแดงไหม ก็คือ หกหมื่นเจ็ดพัน หรือแม้แต่ตรงแถวๆเส้นม่วง สองร้อยวันเนี่ยครับ ก็คือ ห้าหมื่นหกพัน นี้หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นช่วงที่น่าสะสมมากกว่า ส่วน Binance นะครับ ใกล้เคียงกันก็คือไม่หลุดเส้นเส้นขอบเนี่ยยังคงไต่ใน trend line นี้อยู่นะครับ อ่า แมค ดี ยังคง ยังคงเป็นช่วงตัดขึ้นอยู่นะครับ สีเขียวก็เริ่มอ่อนกำลังลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็นิ่งๆอยู่ประมาณสัก สี่สิบสี่ นะครับ อยู่ไปทางเอาเรื่อง average loss คืออยู่ในทางแบบทรงไม่ขึ้นอ่ะทรงน่าจะลงมากกว่านะครับ ซึ่งผมก็เห็นว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันเนี่ยมันชนตรงนี้ชนตรงนี้แล้วก็ไม่ไม่ผ่านสักทีนะครับ ยิ่งถ้ามันชนอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านอีกก็ยิ่งจะ confirm ได้อีกนะครับ ว่าเออมันไม่น่าจะผ่านจริงๆ กลยุทธ์ก็เหมือนเดิมครับ ถ้ามันเลือกสามเหลี่ยมเลือกทางเนี่ยถ้ามันลงมันก็จะลงแรง ก็อาจจะลงไปถึง สองเก้าศูนย์ สองเก้าหนึ่ง หรือแม้แต่ สองห้าหก นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นก็จะไปทดสอบที่เส้นตัว สี่สองหนึ่ง นะครับ ก็ผมมองว่าโมเมนตัมลงมันมากกว่าน่าจะขึ้นนะครับ ส่วน ripple นะครับ ripple ก็เห็นไหม volume ก็ยังเหือดแห้งเหมือนเดิม คือขึ้นแบบอารมณ์แบบ ไม่มีคนมาเล่นแล้วครับ ก็อย่างนี้ผมว่าเหมือนเดิมครับ ก็คือมันก็จะไปจ่อแนวรับแนวต้านที่ sideway แคบๆตรงแถวประมาณสักยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ ไม่ลงสักทีครับ เหมือนกันมันก็จะไม่ขึ้นสักทีก็อยู่ติดกรอบอยู่ประมาณสักยี่สิบเก้าเลยครับยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าไม่ไปไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถลงมาคอยแถวๆที่ประมาณที่ผมเคยพูดประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองหรือแม้แต่ยี่สิบบาท ก็จะมีความน่าสนใจมากกว่าได้เปรียบต้นทุนมากกว่านะครับ ส่วน cardano นะครับ cardano ก็คล้ายๆกันเนี่ยมันแท่งเทียนมันเริ่มเล็กลงแล้ว กลายเป็นแบบจุดแบบจากแท่งยาวๆเนี่ยกลายเป็นจุดแท่งเล็กๆแล้วนะครับ ก็เสียทรงตรงที่มันเป็น sell signal ด้วยแต่ว่า sell signal นี้เริ่มอ่อนกำลังลง ก็อาจจะเป็นการตัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ไม่ไม่แน่ใจ ก็ตรงวันวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็ลองมาลุ้นกันอีกทีนะ ว่ามันตัดขึ้นหรือเปล่า ถ้าตัดขึ้นก็อาจจะไปทดสอบได้ที่ ห้าสิบ ก็ได้นะครับถามผมนะ ผมว่าไม้นี้น่าเก็บก็คือลงมาต้องลงมาถึงประมาณสัก สี่สิบห้า ก่อน ถึงจะน่าเก็บ สี่สิบห้า ไม้นี้นะครับ แล้วก็ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด สามสิบเก้าเนี่ยไม้หนึ่ง อันนี้คือลงลงมาลึกเลยนะครับ แล้วก็ litecoin นะครับ litecoin เหมือนเดิม ก็ไม่สามารถทะลุเส้นกรอบบนได้ เพราะว่าถ้าทะลุมันก็คงทะลุไปนานแล้ว ก็เนี่ยพอทะลุเหมือนจะทะลุปุ๊บก็ก็ดิ่งลงเลยก็ดิ่งลงต่อแล้วเหมือนจะขึ้นก็ขึ้นไม่ไหวนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยของไอตัว volume ที่สูงสุดนั้นอยู่ที่ ห้าสี่สามสาม นะครับ อืม ผมว่ามันทรงไม่สวยอะ่ะ เพราะงั้นผมว่ารอดีกว่า เหมือนคล้ายๆเหรียญเหรียญอื่นๆ คือรอดีกว่านะครับ เราดูท่าทีมารับตรงนี้น่าจะน่าจะดีกว่าคือ สี่พันห้าร้อย นะครับ สุดท้ายเหรียญ Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็โอ้แย่เลย คือไม่ไปไหนทีนะครับ ผมว่ามีโอกาสจ่อแนวรับตรงนี้เหลือเกิน แต่ยังไม่ถึงสักที เพราะว่ามันไม่มีทั้งแรงซื้อไม่มีทั้งแรงขายนะครับ ผมว่าอันนี้เหรียญนี้น่าจะนิ่งไว้ก่อนนะครับ ไว้สัก แปด บาท แปดจุดห้า ค่อยเข้าไปเก็บน้อยๆทยอยตรงนั้นก็น่าจะสนใจ น่าสนใจมากกว่านะครับ ในในในมุมมองผมนะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเก็บแล้ว เพราะมันเป็นแนวแน่นดีก็ก็เก็บได้แล้วก็ไปรอลุ้นขายที่ สิบ บาท หกสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็ สิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ก็น่าสนใจดีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับตัวคริปโตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของฝากประกาศนะครับ สำหรับใครที่สนใจ การลงทุนแบบจริงจังนะครับ ในทุกสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็น หุ้นกองทุนทองคำคริปโตนะครับ ผมก็จะ ดีไซน์วางแผนสำหรับหัวข้อที่แต่ละคนน่าจะสนใจโดยที่เลือกเรียนได้นะครับ มีทั้งหมด แปด หัวข้อ ไม่จำเป็นต้องเรียนทั้งหมดก็ได้ ใครอยากจะเรียนกราฟก็มาเรียนหัวข้อ สี่ ใครอยากจะเรียนวิเคราะห์หุ้นก็มาเรียนเรียนหัวข้อ สามจุดสาม ซึ่งจะมีชั่วโมงจำนวนชั่วโมงเขียนไว้แล้วนะครับ โดยที่จำนวนชั่วโมงเนี่ยก็เพียงจำนวนชั่วโมงละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เช่นอยากเรียนกราฟก็เพียง สองร้อยคูณสี่คือ แปดร้อย บาทนะครับ หรือใครสนใจการอ่านงบการเงิน สามจุดสี่ ก็เพียง หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากเรียนก็ แบบอยากจะลงทุนจริงจังและไม่อยากจะติดดอยซื้อไม่มีหลักการ หรือว่าซื้อแล้วไม่รู้ว่าซื้อเพราะอะไรดีขายเพราะอะไรดีนะครับ อ่า คัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยจะช่วยตอบโจทย์ แล้วก็ตอบคำถามนั้นได้ดีมากๆนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ นะครับ Chase อัศวิน C E S C A W S W I N นะครับ หรือ ไลน์ นะครับ ก็ยิง คิว อาร์ Code มาได้นะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ